I was like 16, baby, when you called me up, just a little ex.
มาวิน ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนครับ
เราอยู่ที่เชียงใหม่
ใช่ ตอนนี้เราถึงที่เชียงใหม่กันแล้วเย้ เดี๋ยวเราจะไปกินข้าวกันก่อน แล้วก็เดี๋ยวค่อยไปเที่ยวกัน Let's go Let's go ถึงที่พักแล้วนะครับ ตอนนี้เดี๋ยวจะพาทัวร์กัน มันแบบ คือตอนเนี้ยทริปเนี้ยมาแค่4คนก็คือเราพ่อแม่แล้วก็มาวิน เจสซี่กับวิวีไม่ได้มา ก็เลยแบบว่าเป็นแบบแค่มี2ห้องนอน ไปดูกัน
Santa baby, slip a sable under the tree
อันนี้คือเป็น Golden Pool Villa แล้วก็อันนี้เป็นห้องนอน
for me.
มี2ห้องข้างบน
I've been an awful good girl, Santa baby, so hurry down the chimney
มีห้องน้ำ
tonight.
แล้วก็อันนี้ห้องนอนแรก แล้วก็ข้างบนมีอีกห้องหนึ่ง แต่คือวันนี้อากาศเย็นมาก มันเป็นช่วงที่แบบอากาศเย็นพอดี ก็คือตอนนี้ไม่ได้เปิดแอร์ แต่คือรู้สึกหนาวมาก ก็คือดีมากอะทุกคน
คนเชียงใหม่ <sighs> ประทับใจ
Like a reindeer in headlights, the storm about all your charm, and I feel so
ถ้าเป็นพายเรือ แต่คือมันน่ากลัวมาก คือเรือมันโครงเครงมาก ก็เลยแบบว่าพอละไม่ไหวอะ มันน่ากลัวแม่ไปเหอะ คือไม่ได้ไปไหนเลยนะ อยู่แค่ตรงนี้แหละ แต่ว่ากลัวมาก แต่มันมืดไปหามุมอื่นดีกว่า ตอนนี้เรามาที่ร้านอาหารเย็นแล้วนะครับ ชื่อว่าร้านเริ่ม ร้านเมื่อกี้ชื่อว่าร้าน Fleur ปะ
เฟลอ
Fleur ก็คือเป็นแบบว่าคาเฟ่ที่แบบวิวมันมุมถ่ายเยอะมากนะ เอาจริงๆ แล้วก็รู้สึกว่าแบบ
อืม
มาตอนเย็นๆแสงกำลังดี คนไม่เยอะมากว่าวันนี้มาเป็นวันธรรมดา คนก็เลยไม่เยอะมาก แต่ว่าแบบสวยมาก ส่วนตอนนี้เราจะมากินข้าวเย็นกัน
เริ่มเลย
<laughs> เริ่มเลย เริ่มเลย เอาเลย เริ่มเลยไป
เสร็จแล้ว
เขาจะให้เราเลือก
พวกนี้เป็นสเต็กที่เราไปหั่นเองเหรอ
เนื้อเองแล้วเขาก็ให้เราไปทำเตาเป็นอย่างนี้ โอ้ย นี่ อย่างนี้ครับ
อ๋อ
แล้วก็ไปเลือกเองแล้วก็ไปทำ
เออมา ดูสิจะเอาแบบไหนบ้าง
แต่เลือกเลย แล้วคือที่นั่งมันแบบปังมาก ก็คือแบบ อุ๊ย เข้ากล้อง นี่ที่นั่งมันจะเป็นแบบ ดูดิ มันเป็นแบบเต็นท์อย่างเงี้ย โหเท่มาก แล้วก็แบบ ให้เรานั่งปิ้งอย่างนี้เลย ปิ้งเองอย่างนี้เลย เท่มาก นี่ครับ เราจะมาแคมปิ้งกันแบบนี้เลย แล้วก็ นั่งตรงนี้ ริม หาดนี้น่ารักมาก แล้วก็ปิ้งกันตรงนี้ครับ
มามาเข้ามามาถ่ายต่อไปให้
ไหนเชฟครับ แนะนำเนื้อหน่อยครับ
อืม
เอาคนไหนคือเชฟ
คนนี้
<laughs> อันต่อไปมาวิน เก้าอี้
เออทำไมรู้
ไม่เห็นได้ทายเลยเดี๋ยวนี้
มันทำไม่ทันน่ะมันเร็วมากอ่ะ
ต่อไปต่อไป ประตู
Correct
เฮ้ย
ไม่ทันได้ทายเลยเดี๋ยวนี้ไม่ดูเดี๋ยวนี้ไม่เดี๋ยวนี้
<laughs> ไม่ทันไม่ทันเลย ไม่ทันเลย
ไม่ทันที่ไหนเดี๋ยวนี้ไม่ได้ไม่ทันเดี๋ยวนี้ไม่ดู
เดี๋ยวดีไม่มองเลย
อืม
เดี๋ยวนี้ไม่มอง
แต่งตัวเสร็จแล้วเดี๋ยวเราออกไปกินข้าวกัน
I wanna wake up with you near me
เดี๋ยวรีบมาเลยเดี๋ยวรีบมาถ่ายเลยเอ้ย
when it's nearly
Good morning, good morning.
6 a.m.
เล่นเกมเกมอยู่
I wanna move out
ทาดา
of the city. I can hear myself
Morning
มันก็อยู่ตรงนั้น
thinking more, but you've got
ข้าวเช้ามา แล้ว
Five multiplier.
my hands now, don't you?
อื มอืม
And I've got
Yes. So every time I start.
a ship
เชฟอีกรอบวันนี้นะครับเรามาในเอ้ยดูชุดวันนี้กันดีกว่า วันนี้เรามาในธีมแม่บ้านญี่ปุ่นที่อยู่แถวสุขุมวิทอย่างเงี้ย แม่บ้านญี่ปุ่นไหมน่ารักไหม นั่นแหละแล้วก็เป็นกระโปรงยาวๆแบบนี้ วันนี้เราจะไปสวนส้มกันนะคะ ไปเก็บส้มแล้วก็ ทำคอนเทนต์
이렇게 부르고
ทาดาตอนนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปสวนส้มกัน เดี๋ยวเราจะต้องจอดรถตรงนี้เดี๋ยวเราบอกพิกัดก่อนนะ เรามาคือสวนส้มจินจูนะคะ แปะให้ทาดาอย่างนี้ เดี๋ยวเราจะจอดรถไว้ตรงนี้นะคะ เราก็จะนั่งคันนี้ขึ้นไป ข้างบนสวน ซึ่งแบบที่เราหามาคือมันปังมาก เพราะมันมีมุมถ่ายรูปน่ารักน่ารักเยอะ ก็เดี๋ยวเราจะลองไปดูกัน มาวิน
อ่าอ่าอ่า
อ้าว ไม่ welcome แล้ว
อ่ะยืนยืนยืน ไป welcome หน่อย
<laughs>
이렇게 부르고 싶은
มีให้เช่าด้วยก็คือเช่าชุดได้ แล้วก็ที่ใช้พาดผมนะคะ แล้วก็รองเท้าบูททางเซ็ต50 บาทเอง แล้วก็มีให้เก็บส้มได้ด้วย เอาตะกร้าเก็บส้มหายไปแล้ว นี่นะครับ แล้วก็มีค่าเข้านิดหน่อย แต่ว่าน่ารักมากๆเลย นี่ใส่ที่หัวแล้วก็จะเป็นอย่างนี้ ที่เขาให้เช่าน่ารักมาก แล้วก็ใส่บูทนะครับ จะแบบถ่ายรูปมาแบบปังๆอ่ะ เดี๋ยวรอดูกัน ถ้าได้อย่างนี้ นี่มันจะมีซุ้มแบบนี้ นี่น่ารักมากให้ถ่ายรูปแม่เข้าไปเร็วหนูให้
What?
เอามาวินถูหน่อย
นี่ อุ้ยน่ารัก เลิศไหมมีที่นี่ recommend ให้มาไหม
เลิศมากเลิศมากน่ารักที่สุดทุกมุม
ต้องมานะ recommend
ต้องมาค่ะ
비가 오는 밤에도 외로웠던 낮에도 그대 환한 빛깔을 내게 가득 칠해줘요.
อันนี้เรามาเก็บส้มกันแบบปลอมๆถ่ายรูป <laughs> นี่คือชุดที่ยืมเช่ามาทั้งเซ็ต50
น่ารักมาก
บาทเองน่ารักมาก
มีรองเท้าหมวกแล้วก็ผ้ากันเปื้อน
ใช่
บรรยากาศดีงามมาก
อากาศดีมากด้วยตอนนี้น่าจะ 20
อากาศดีมากใช่
โอเคครับ เราก็ทำการถ่ายรูปเสร็จเรียบร้อยแล้ว แต่ตอนนี้นะครับ เราก็จะไปเดินตรงเหมือนสวนอะประมาณเนี้ยกันนะครับ แล้วเดี๋ยวก็จะกลับแล้ว เดี๋ยวเราจะไปที่มันเป็นคล้ายๆแบบว่า เรียกไม่ถูกอะ <laughs> เดี๋ยวไปดูแล้วกัน โอ้ทาดานี่นะคะ Jungle Coaster แต่เหมือนวันนี้คนเยอะมาก ก็คือแบบต้องไปต่อแถวด้วยนะครับตรงนั้นมีแถวด้วย แล้วชื่ออะไรนะแม่
โป่งยาง zipline
โอเค ก็คือมันจะมี zipline แล้วก็มีแบบเหมือน roller coaster นะที่เขาแบบบอกก็ไม่รู้จะเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูกัน
Yeah, just keep it somewhere safe so it doesn't get lost, okay?
เป็นคนอยากมาใช่ไหม
Yeah. แถวยาวมาก
ใช่ไหมมาวิน รอนาน โอเค
ถ่ายวิดีโอ
นี่ไงค่ะอยู่
มือถือของวินอะ
กับ daddy
ผมไปไหน
มือถือของวินอยู่ไหนอะ
เอาวิ่งเอาวิ่ง ถ่ายกันถ่ายให้ดูด้วย
ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนครับมาวิน
ตอนนี้เราอยู่ที่I don't really know.
Canopy Walkway
Canopy Walk.
ตอนนี้
What is Canopy Walkway?
ไม่รู้สิ มันอยู่ที่ไหนนะคะมามี
เป็นสวนพฤกษศาสตร์สิริกิติ์พระนางเจ้าสิริกิติ์แล้วตรงนี้จะเป็นทางเดิน Canopy Walkway
โอเค let's go
ไปเดินกัน
ที่นี่นะครับ ก็คือเคยมาแล้ว งงมากว่ามาอีกทำไม <laughs> แต่ว่าก็โอเค คือเราเคยมาแล้ว แล้วมันก็ถ่ายรูปก็ไม่ได้สวยขนาดนั้นนะ แต่ว่าถ้าว่างๆไม่มี plan อะไรก็มาได้
Where are we now? เออ
We can stand on it now.
อืม
Because we checked out at our own hotel.
ตกใจหมา
Like a reindeer in headlights. The By all your charm. And I feel so damn lucky to have you on my arm. Oh, and I can't help but wonder just how we ended up alright. And I love you like.
นี่นะครับ ตรงนี้ก็คือแบบมันปังมาก เพราะว่ามันแบบเป็นต้นสนแล้วก็แบบ glass house ตรงเนี้ยมันเลยเลิศอะโอเค เดี๋ยวลองดู
เอาละ
ส้มที่ซื้อมามันตกลงมาตลอดเลยอะพอขับโอ๊ย
ส้มหล่นมาไม่รู้จักศัพท์คำว่าส้มหล่นไหม
มันไม่เดี๋ยวมันช้ำหมด โอ๊ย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  ตอนนี้คือหลับบนรถมาก็จะมึนๆนิดนึง คือเมื่อกี้เนี่ยหลังจากกินข้าวเสร็จแล้วก็ขับรถขึ้นมาที่ไหนนะแม่ แม่แมะนะ ถ้าได้อันนี้บ้านต้นไม้ที่อยู่ตรงนั้นนะครับ เดี๋ยวเราจะต้องเดินลงไปกัน
นั่งฝั่งนี้ก็ได้ปะ
แต่ตู
อืมอืม
ตอนนี้เรามาอยู่ที่ไหน
อืมเราอยู่ที่เชียงดาวแล้ว
เหนื่อย
เหนื่อยแล้ว
หน้าทุกคนคือเหนื่อยมาก
ไปดู วิวฝั่งนู้นดู
คือตอนนี้เรามาอยู่ที่เชียงดาวนะครับ แล้วแบบมันน่ารักมากๆ ตอนนี้คือที่พักของเรา ก็คือบ้านนี้ แต่ว่าเดี๋ยวเขาจะเอากุญแจมาให้ แล้วคือปัญหาตอนนี้เนี่ยก็คือ แบบมันขับบนในเขาแล้วมันแบบจะอ้วกอะคือมันเมารถมาก แล้วคือแบบวันนี้ก็รู้สึกเหนื่อยมากๆ ก่อนหน้านี้ที่ไปอีกที่หนึ่ง ก็คือแบบมันเหนื่อยแล้วมันก็เลยแบบไม่มีอารมณ์เดินก็เลยแบบแป๊บเดียวแล้วก็กลับแล้ว แล้วก็มาถึงที่พักนะครับ ตอนนี้เป็นเวลาจะ6 โมงเย็นละ ก็เดี๋ยวรอเขามาเปิดบ้านนะครับ แล้วก็เข้าไปในบ้าน อันนี้คือบ้านที่เราจะมาพักกัน แล้วก็ ตรงนั้นก็คือเป็นที่แบบว่าเป็นโต๊ะปิกนิก แล้วก็นั่งแบบบาร์บีคิวกันได้ครับ
Good morning เดินกระเถิบมาตรงนี้
อันนี้คือวิวตอนเช้าของเรานะครับ วันที่3
คือภูเขาไฟฟูจิ
แปลก
We are in Japan.
โอเค ที่อันนี้ก็คือเดี๋ยวดีบอกว่ามันคือดอยหลวงอะไร แต่ว่าไม่น่าจะใช่ไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่า
ดอยหลวงเชียงดาวใช่เขาบอกว่าเป็นแบบเป็นภูเขาที่สูงเป็นอันดับสองของประเทศไม่รู้จริงเปล่านะแต่ว่ามันสวยมาก
แต่ว่าก็คือสวยมากก็คือมุมที่ตื่นมาตอนเช้า
นี่คือหนูตื่นสายไงตอนเช้าๆนี่คือหมอกแบบปกคลุม
ไม่คือเงยหน้ามาดูแล้วเว้ยตรงผ้าม่านแล้วก็หลับต่อ
อยู่ที่ top อยู่ที่ top ของภูเขาเหมือนฟูจิมาก
จริงๆ โอเค อันนี้ก็คือมุมตอนเช้าของเรา เราจะไปกินข้าวเช้ากันที่ห้องพักของเราก็คือเมื่อคืนนอนห้องนี้
ใช่
แล้วก็
โซนนี้เป็นบริเวณนี้เป็นแบบ
แม่นอนห้องนี้
area ของเราส่วนตัวหมดเลยมีสระว่ายน้ำตรงกลางด้วย
แล้วก็หลังจากที่เรานอนเสร็จแล้วเราก็จะไปกินข้าวตรงนี้ครับ ตอนเช้า
ตรงนี้ก็จะเป็นโซนกินข้าวส่วนตัว
living room
living room แล้วก็เป็นเมื่อเช้ามี cook มีเชฟมาทำให้เราละอาหารเตรียม
โอเค แบบไปกินข้าวกันครับ
ทานเลยค่ะ
มาวิน
ก็ไม่ได้ว่าอะไร
มาวิน
ถ้าคนที่ขาดทางวัดไปแล้วก็ดันไปอย่าง
นี่ค่ะตอนเช้า เฮ้ย mood ดีมาก
เหมือนอยู่ที่ฝรั่งเศสไหม
เอ้าเปลี่ยนประเทศอีกแล้ว
เป็นประเทศ นี่แล้วก็ออกมาตรงนี้นะคะ นี่ของเราน่ารักมาก
เป็นน้ำที่มาจากต้นน้ำป่าเนี่ย
Stop moving the camera.
น้ำใสมาก มาให้อาหารปลาให้ส้มเหรอ ใช่เหรอวะปลากินส้มเหรอ
Yes, I didn't know that.
เปรี้ยวไหมอ่ะ
The first time I
เรามาที่ถ้ำอะไรนะครับ
ถ้ำเชียงดาวค่ะ
ถ้ำเชียงดาว โอเค เดี๋ยวไปดูกัน
Oh, and I can't help but wonder just how we ended up alright. And I love you like no other.
ทาดาอันนี้คือเมนูอะไรครับ
กินเลยกินเลยอร่อยมาก
ปิง coconut บิงซู
กับ
กับไมโลอะไรนะ
บอม มังไมโลบอม
ไมโลบอม
หรืออะไรสักอย่าง อยู่ที่ร้าน The Barista นะคะโชยไอติมที่เราซื้อมา
ละลายหมดแล้ว อยู่ที่ไหนคะตอนนี้
ใช่สิ number 8 ค่ะตอนนี้
คนล้านแปด
คนเยอะมากก็คือจะหามุมถ่ายรูปยากนิดหน่อยแต่เมื่อกี้ได้ตรงนี้ไปน่ารักดีครับ ตอนนี้คนเยอะมาก
อยากข้ามถนนข้างหน้าชินจูกุตรงเนี้ย
ไหนคือชินจูกุโอ้แม่ติดคนอีกหมื่นล้านคนต้องไปลงเอาละ
ทำยังไงอะอยาก
คนเยอะมากนี่ขนาดเรามาวันธรรมดา
ต ใช่
ไอติมก็ละลายอีก
คนว่างงานเยอะเนาะ
ดีป่าวะ ไปช้อปปิ้งมาเรียบร้อย ได้มาแค่นี้ เพราะว่ามันไม่ใช่เสาร์อาทิตย์แล้วมันเลยไม่ค่อยมีของขายไม่เป็นวันธรรมดาแต่ตอนนี้เราขึ้นสามล้อกลับกัน ตอนนี้เลยหน้าแบบว่า
มันอยู่ในเทคเลย
ใช่อะนี่นะคะเราเวลากลับกันครับทุกคนตอนนี้เราอยู่ที่โรงแรมกำลังกินข้าวเช้ากันอยู่ วันนี้เนี่ยตอนคืนนี้เนี่ยเรามาพักที่พระสิงห์วิลเลจซึ่งแบบเจนแนะนำทุกคนมากเพราะว่าราคาดีมาก แล้วก็ห้องก็ดีแล้วก็แบบมันมี service แบบมีafternoon tea แล้วก็มีนวดฟรีอะไรเงี้ยคือรู้สึกว่าดีมากนะคะ ถ้าเกิดว่าใครแบบอยากมาช่วงนี้ก็แนะนำที่นี่เลย
Santa baby, a 54 convertible to light blue. Well, I'll wait up for you, dear.
ตอนนี้เราอยู่กันที่บ้านข้างวัด
วัด
มันจะเป็นแบบขายงานคราฟต์นะน่ารักมากเลยเข้าไปดูกัน
ดูสิงาน เอาหันให้เขาดูสิ
นี่ จะเป็นอย่างนี้เนี่ยเมื่อกี้ตรงทางเข้าน่ารักมากเพราะว่าเขาเขียนว่าแบบสวัสดีคราฟต์เพราะว่ามันเป็นแบบงานคราฟต์โอเคเดี๋ยวเข้าไปดูกัน
I believe 자꾸 자꾸 찾아 헤매이던 그대와 마요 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 내 사랑.
My only love. 걸어 걸어가는 발걸음마다 기분 좋아 꼭 둘이서 추는 춤 같아. My oh my oh my 내 사랑 be my only love.
อันนี้ก็เราให้อาหารไก่นะครับ มันเหมือนไก่หิวมากอะทุกคนตัวแบบแย่งกันกินใหญ่เลย โอเค ตอนนี้เรากำลังจะมาทำเขาเรียกว่าอะไรนะมาวิน
Letter stamping.
Letter stamping กัน
ระวังมือเด้อลูก
เย้
เอ๊ะจะทำคำว่าอะไรคะวันนี้
Marvin.
อ๋อ มาวิน
Okay. My <laughs> name, my end, it's sideways.
ไหนไหนไหนโชว์โชว์โชว์
It's sideways.
Wait, wait. เอามาวิน
But it's sideways.
<laughs> แบบว่าพอดีวางอันนี้ผิดใช่ไหมมาวิน มาวินกำลังเล่นอยู่ตรงนั้น เมื่อกี้นี้เราได้ทำการถามไปใน IG Story ว่าแบบมีที่เที่ยวในเชียงใหม่ที่ไหนแนะนำบ้าง แล้วก็มีคนแนะนำมาเยอะมากนะคะ เดี๋ยวจะขึ้นให้ดูตรงนี้ ซึ่งอาจจะเก็บไม่หมดเพราะว่าดันถามมาสุดท้าย แล้ววันนี้เราต้องกลับแล้ว ก็คือต้องไปขึ้นเครื่องไฟก็คือทุ่ม 40เพราะฉะนั้นต้องไปถึงสนามบินมา6โมงครึ่งเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยคาดว่าน่าจะ <laughs> ไม่ทันที่จะไปทั้งหมดนั้นนะ แต่ว่าเดี๋ยวจะขึ้น recommend ไว้แล้วกันเผื่อว่าใครอยากไปตามนะคะ เพราะว่าน่าไปมากทุกอันเลย แต่ว่าเหมือนแบบที่ที่แบบ recommend มากที่สุดก็คืออ่างแก้วนะ ซึ่งเดี๋ยวเราก็น่าจะมากันเย็นนี้ถ้าเกิดมาทันนะคะ เดี๋ยวจะลองมาดูกัน ก็เดี๋ยวเราจะไปที่สวนสัตว์กัน ก็
โอเคครับออกเดินทางนะฮะก่อนอื่นต้องขอสวัสดีนักท่องเที่ยวด้วยนะครับก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่สวนสัตว์เชียงใหม่นะฮะสวนสัตว์เชียงใหม่ของเราครับมีเนื้อที่
เขาจะแบบจอดให้เราลงดูสัตว์เป็น station ไป ซึ่งเรามาลงแค่ station แรกแล้วเราก็ไม่ยอมลงอีกเลย เพราะว่าเราขี้เกียจมาก เราก็ใช้วิธีชะโงกดูจากบนรถชะโงกดูอย่างเงี้ย
ขี้เกียจเดินอ่ะร้อน
แล้วก็ไม่ลงเลยจนคนขับทักใช่ไหมว่า
คนขับทักว่านี่จะไม่ลงไปดูอะไรกันเลยเหรอ
<laughs> ก็คือขี้เกียจมากแต่ station นี้เราลงเพราะว่ามีไอติมนะ ตอนแรกเขาบอกว่าตอนนี้สัตว์เยอะก็ไม่ลงนะ แต่พอเห็นไอติมมาวินก็เลยจะลง ก็เลย Can you act like penguin?
เขาทำแบบเคารพธงชาติอะมัน pause ไม่ได้อันเนี้ยมันไม่มีปุ่ม pause อะ
เรามากินคั่วไก่นิมมานกันนะคะตอนนี้ มาวิน
Warm on a Christmas.
Ta-da! We are going back to Bangkok, right?
Yeah.
โอเค ทุกคนขอบคุณมากที่มาดูกันนะคะ ไว้เจอกันใหม่ทริปหน้า บ๊ายบาย
Warm on a Christmas night.
Merry Christmas, Happy New Year.